หน่วยงานผู้ป่วยในโรงพยาบาลพนมไพร มีหน้าที่และเป้าหมายคือ ให้บริการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวม มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีความปลอดภัย พึงพอใจทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการ จุดเน้นในการพัฒนา หนึ่ง พัฒนาแนวทางการดูแลผู้ป่วย Intermediate Care สอง พัฒนาแนวทางการดูแลผู้ป่วย Palliative Care สาม พัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สี่ พัฒนาการบันทึกข้อมูลในระบบ ไอ พี ดี Paperless ความท้าทายในหน่วยงาน หนึ่ง การดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีการระบาดอยู่เรื่อยๆ สอง การดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นและเข้าสู่ระยะ Palliative Care สาม การดูแลผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความเสี่ยงทางคลินิกที่สำคัญในหน่วยงาน หนึ่ง ผู้ป่วยไม่สมัครใจอยู่รักษาหรือหนีกลับ สอง ผู้ป่วยกลับมารักษาซ้ำด้วยโรคเดิมโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้า สาม ผู้ป่วยส่งต่อที่แอดมิดน้อยกว่า สี่ ชั่วโมง สิบ อันดับโรคที่สำคัญในหน่วยงานผู้ป่วยในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ ผลงานด้านการดูแลผู้ป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจำนวนผู้ป่วย จำนวนวันนอน อัตราการครองเตียง ผู้ป่วยเฉลี่ย มีแนวโน้มลดลงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตัวชี้วัดที่สำคัญในหน่วยงานมีดังนี้ ตัวชี้วัดที่บรรลุเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง อัตราการกลับมารักษาซ้ำภายใน ยี่สิบแปด วัน โดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้า สอง ร้อยละการส่งต่อผู้ป่วยไข้เลือดออกที่มีอาการทรุดลง สาม ร้อยละความพึงพอใจของผู้ป่วยและญาติที่ได้รับการดูแลแบบประคับประคองในระยะสุดท้าย ตัวชี้วัดที่เป็นโอกาสพัฒนา หนึ่ง ร้อยละผู้ป่วยไม่สมัครใจอยู่รักษาหรือหนีกลับ สอง ร้อยละการวางแผนการจำหน่ายผู้ป่วย สาม ร้อยละความพึงพอใจโดยรวม การพัฒนาคุณภาพที่น่าภาคภูมิใจในหน่วยงาน คือการพัฒนาแนวทางการดูแลผู้ป่วย Palliative Care ซึ่งผลการพัฒนาพบว่า ผู้ป่วยระยะสุดท้ายได้รับการดูแลแบบประคับประคองตามมาตรฐานถึงร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม และความพึงพอใจของผู้ป่วยและญาติได้รับการดูแลแบบประคับประคองในระยะสุดท้ายเพิ่มเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่ห้า สิ่งสนับสนุนที่ต้องการครุภัณฑ์การแพทย์มีเพียงพอต่อการใช้งาน แต่ยังขาดระบบการสนับสนุนที่รวดเร็วในการซ่อมแซมเมื่อชำรุด และบุคลากรยังต้องการขวัญและกำลังใจในการทำงาน แผนงานโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง พัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วย Intermediate Care สอง พัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สาม พัฒนาการบันทึกข้อมูลในระบบ ไอ พี ดี Paperless หน่วยงานผู้ป่วยใน เราจะยังทำงานเป็นทีมอย่างมุ่งมั่น ด้วยความซื่อสัตย์ รับผิดชอบ สามัคคี มีน้ำใจ ขอบคุณค่ะ